ปีนี้เป็นเวลาที่สำคัญสำหรับผู้ชอบธรรมชาติและวัฒนธรรม MAYA TV AWARDS สองพันยี่สิบห้า กำลังจะนำเสนอความยินดีและความสุขให้กับผู้ชมทุกคน โดยประกาศผู้ชายหญิงยอดเยี่ยมที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ภณ ณวัสน์ โบเมลดา ดารานำชายหญิงยอดเยี่ยมของปี ภณ ณวัสน์ โบเมลดาได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเป็นดารานำชายหญิงยอดเยี่ยมของปี ซึ่งเป็นเหตุผลที่ช่องสามคว้าดารานำชายหญิงยอดเยี่ยมสี่รางวัลใหญ่ในงาน MAYA TV AWARDS สองพันยี่สิบห้า มายามหาชน งานนี้เป็นเวทีที่มีความสำคัญสำหรับการสนับสนุนและสร้างกำลังใจให้กับนักแสดงและผลงานที่มีคุณภาพสูง ซึ่งช่องสามมีความสุขที่ได้รับรางวัลใหญ่ในงานนี้ รางวัลสาวเจ้าเสน่ห์แห่งปี นางเอกหน้าหวานมิ้นท์ รัญชรวีที่กล่าวเสน่ห์ในหลายๆด้านที่มัดใจแฟนๆได้อยู่หมัด รางวัลคู่ขวัญแห่งปี เก้า นพเก้า พีพีปุญปรีดีคู่เพื่อนที่รักเคมีสุดฟินอย่างเป็นอันตรายที่ทำให้แฟนคลับใจละลายทุกครั้งเวลาอยู่ใกล้กัน รางวัลดารานำชายยอดเยี่ยมแห่งปี ภณ ณวัสน์จากละครนับแปด ซึ่งบทบาทที่ได้รับการสนับสนุนอย่างสูงสุด และโชว์ลีลาศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่สวยงามน่าประทับใจ รางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี โบเมลดาที่กล่าวรอยยิ้มละลายใจ ในละครพีเรียดสุดปังคุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านมิใช่หงส์ซึ่งสาวโบได้สวมบทบาทการเป็นจี๊บนิทรา ได้ตรึงตราตรึงใจแฟนละคร งาน MAYA TV AWARDS สองพันยี่สิบห้า มายามหาชน เป็นการประกาศรางวัลที่สำคัญสำหรับผู้ชอบธรรมชาติ และวัฒนธรรม ซึ่งช่อง สาม ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในการผลิตคอนเทนต์ที่มุ่งเน้นคุณภาพออกสู่สายตาผู้ชมนำมาสู่รางวัลแห่งความภาคภูมิใจเหล่านี้